ทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกยกบาตรกับพระ นี่ว่าอยู่
หนูเว้าบ่เป็น
เออเอาอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสกุระ
บังสกุละ
กีวรานิ
กีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุระ
บังสกุระ
กีวรานิ
กีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลจีวร
ผ้าป่าบังสกุลจีวร
ผ้าป่าบางสกุลจีวร
กับจตุปัจจัย
กับจตุปัจจัย
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าป่าบังสกุลจีวร
ผ้าป่าบางสกุลจีวร
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดกาลและนาน
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ